ครับน้องมีค่าใช้จ่ายนะครับในการต้องไปผ่อนกันทุกคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่านมลูกนะฮะ ลูกแมวครับลูกแมวฮะน้องไปซื้ออาหารคานิว่าไว้ให้น้องแมวนะ200 บาทครับ JJ Maxing ฮะมีใครจะเอาไปครับ200 บาทแล้วเร็ว อีกสัก2-3 คนมาผมได้ปล่อยรอบแล้วมาเร็ว นี่ครับมาแล้วครับโตเกษตรเลสซิ่งซันแลนด์ขอบคุณพี่โตด้วยพี่โตกี่คนพี่โต
เรื่องเลยครับเรื่องเลยครับพี่เดินมาหน้าเวทีเลยครับน้องๆรออยู่ฮะน้องๆยิ้มหวานๆค่ะลูก
ขอบคุณครับทีมงานคนรักสายโชว์ด้วยนะครับนี่คือพี่โตเกษตรเลสซิ่งซาวไทยแลนด์นะพี่บอยอิเล็กทรอนิกส์ครับสักคนนะพี่บอยฮะ เอาพี่โอตลาดไทยยากุซ่านะครับเอาสักคนไหมฮะ รวมถึงช่างโอ๊ตสันติคาวโดด้วยนะฮะเอาคนไหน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 เอาชี้ลูกชี้เลย เร็วเร็วเร็วครับจะได้หมดจะได้เริ่มการแสดงมาแล้วเร็วเร็ว
อีก5ชีวิตตรงนี้แล้ว โอเคครับป๋าจ่ายที่น้องได้เลยป๋า ขอบคุณป๋าโตด้วยนะครับ พี่ๆจ๋าน้องๆเหลืออีก5ชีวิตตรงนี้ครับผม200 บาท
เอาอีก4คนอีก4คนเอาคันไหนคนไหนอุ้มลงไปเลยอุ้มลงไปเลย200 บาทจ่ายกันให้น้องแล้วอุ้มลงไปเลยอุ้มไหมอุ้มอุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มลงเลยอุ้มลงเลยมาอุ้มน้องลงหน่อยอุ้มน้องหน่อย
กระโดดขี่คอได้ไหมฮะ จ่ายที่น้องได้เลยครับที่น้องได้เลยครับ อุ้มเลยอุ้มเลยพี่อุ้มเลยโอ้โหลิ้น
พี่ครับเหมือนเล่นขี่ม้าส่งเมืองครับพี่ครับเมียไม่เคืองแน่นอนครับให้1 วันนะอีก3 คน3 คนมา3 คนแล้ว3 คนสุดท้ายผมจะปล่อยเบรกแล้วนะครับน้องๆที่เหลือรอแป๊บนึงนะครับผม ไม่ใช่เลยหรอกพี่อยากให้ขายให้หมดนะครับน้องๆจะได้มีรายได้ทุกคนนะครับผม
มาพี่มาแล้วอีก3ชีวิตแล้ว คนไหนชี้เลยครับ
มาพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเลย3 คนสุดท้ายเลยแล้วงานใหญ่ครับเราต้องจัดให้หน่อยฮะ
โอ้โหสุภาพบุรุษสุดหล่อมา4ท่านนะฮะเหมาไปเลย3คนเลย เอากี่คน3คนเลยไหม เอาเรื่องเลยพี่เลย
อีก3 คนนะสวัสดีอบตปด้วยอบตป อบตปมาเอาสัก2 คนอบตป อบตปแทงไฮโลหน้าเทเลอร์นะครับประกาศหน่อยฮะเร็วๆมาเอาสักคนหนึ่งแล้วเรา3 คนสุดท้ายแล้ว เอาคนไหนครับอีก2 คนแล้ว2 คนแล้วมา เดี๋ยวผมช่วยขายโคตี้ก่อนนะครับอยากให้น้องขายออกครับพี่ฮะน้องจะได้มีรายได้นะครับผม น้องบอกว่าสารอดิจิตอลเงินหมื่นนะตอนนี้จะมาโชว์ความหื่นให้พี่ได้ชมก่อนนะครับผม200 บาทมาแล้ว เอาคนไหนพี่จ่ายตังค์ให้น้องได้เลยนะ เอาคนไหนดีเอาคนไหนดี พี่ครับคนกลางเนี่ยพี่เลือกไปสุดยอดกระตาถึงนะฮะ มีรอยสักยันฟันแทงไม่เข้านะครับถ้าไม่มีเบียร์มีเหล้าพี่ก็มอมน้องได้นะ อีกสองคนนะเอาสว่างแดงกับฝ่ายดำนะครับผมน่าจดจำทั้งคู่ฮะ มีไหมครับให้เพลงสุดท้ายเราจะปล่อยเบรกแล้วนะครับผม มีใครจะเหมาไหมครับสองคนมาสองคนสุดท้ายมีไหมฮะ ถ้าไม่มีจับเวลาปล่อยเบรกแล้วนะครับผม
2 คน 400ไปขาดตัว มีใครสนใจไหมครับ2 คน 400ขาดตัวเลย
มันลดตรงไหนวะเนี่ย2 คน 400เนี่ย
ไม่ต้องพูด
เอา2 คน 400 2 คน 400มาแล้วเนาะ พี่นุครับน้ำแข็งหมดครับน้ำแข็งดีเจหมดขอเบิกนะ อบตปอบตปอย่าเสียชื่อครับอบตปครับมาฮะ
บังสนใจไหมครับบังเหมาไหมฮะทีมงานเจเจเนี่ย
มีใครจะเหมาไหมครับ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาสองคนไปแล้ว
<laughs>
ทีมงานมู่กันนะเหมาอ๋อเอาคนไหนก็เอาสักคนหนึ่งก็ได้
บังบอกยัดเยียดเลยเนี่ย
เอาแพ็คคู่ไปเลยแพ็คคู่ไปเลย399 399อะ บางบอก200เมียให้เงินกูมาน้อยวันนี้ก็เลยเหมาไม่ได้ โอเคหมดแล้วจับเวลาจัดมาเลย
ทีมงานมุกกันนี่บอกกูไม่น่าเดินมาเลยเรียบร้อยเลยกู <laughs> บังจัดมาวะนะ จ่ายที่น้องได้เลยครับจ่ายที่น้องได้เลยนะ หมูเด้งโยงไหวลูก
ส่งต่อครับสู่ดีเจบิลลี่15 นาทีจัดไปครับผม
เซ็กซี่ไว้โคโยตี้สาวสวย พี่ดำเบาๆนะพี่ดำนะ พี่ดำนะเรานะเรานะ โย่ เชิญพ่อ